สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC ช่วงเช้าๆ ครับ มื้อนี้วันที่ 16 กันยานะครับ นี่มื้อสันวันดี <laughs> นะครับ ยังอยู่ที่เดิมครับ หม่องเก่านะครับ หลังจากเมื่อคืนนี้ฝนตกนะครับ ทั้งฝนทั้งลมนะครับ ทีมงานก็บ่ได้แสดงนะครับ ทีมผู้จัดก็ขอยกเลิกงานเนื่องจากนะครับ สภาพพื้นที่ สภาพสนามไม่เอื้ออำนวยต่อการแสดงนะครับ ทั้งอุปกรณ์การแสดงนะครับ อุปกรณ์การแสดงก็เสียหายนะครับ เนื่องจากลมฝนนะครับ นี่ เมื่อคืนลมแฮงครับ รถลำโพงนี่แบบนี่ครับ เหล็กคานตัวนี้ก็เอนขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ นี่ทีมงานก็หาเซฟตี้นะครับ ลมทะเลค่อนข้างแฮงครับ ทีมงานก็กำลังลุกครับ กำลังลุกกันนะครับ ลุกขึ้นนะครับ สิทำการเก็บของกลับบ้านนะครับ นี่ก็เอารถมารั้งไว้นะครับ เอารถมารั้งมาบังลมนะครับ ครับ เมื่อคืนนี้สภาพสนามตรงนี้นี่ก็คือชื้นแฉะไปเลยนะครับ แฉะไปเลยนะครับ นี่เมื่อคืนนี้เห็นว่าฮ้านมิกนี่หลังคาไปเลยนะครับ เมื่อคืนนี้ครับ <coughs> นี่เป็นโรงงานนะครับ โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ โรงกลั่นติเอิ้นนะครับ <laughs> เอ้ย ไปบ่ทันได้ครับพ่อ นี่ครับ เมื่อคืนนี้ก็ลมแรงมากนะครับ ครับ แต่ก็ตกประมาณชั่วโมงหนึ่งครับ ชั่วโมงหนึ่งก็หายไปเลยนะครับ <laughs> หลังจากที่ 3 ทุ่มกว่าๆ นะครับ 3 ทุ่มครึ่งไปก็บ่มีฝนพอเม็ดนะครับ ตอนนี้สภาพก็แห้งแล้วครับ นี่ แต่ก็น่าจะรถน่าจะบ่มีปัญหาครับ โอ้ เบิ่งทางผู้จัดนะครับ แช่ของแค่นี้หมดแล้วนะครับ แต่ว่าคนก็เป็นตาหลายนะครับ คนช่วงแลงๆ อ่ะ ช่วงเพิ่นเลิกงานนะครับ คนนี่มาออมาแบบ สิมาย่างงานไหมครับ สิมาเบิ่งหมอลำนี่ก็เริ่มกำลังทยอยกันเข้ามานะครับ ช่วงผมไปอาบน้ำประมาณ 6 โมงกว่าๆ สิทุ่มหนึ่งนี่ครับ คนเริ่มหลั่งเข้ามา รถนี่ชะลอโตเลยนะครับ ตรงหน้าทางเข้าเรานะครับ เสียดายครับ เสียดายนะ มีโอกาสจั่งมาแก้โตกันใหม่นะครับ สำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ นี่ น่าจะจักหน่อยก็น่าจะพากันตื่นนะครับ จักหน่อย จักหน่อย ตอนนี้ก็ โอ้ โชคหมานบ่นี่ อ่ะ ครับ พี่น้องเอาไว้ถ้ามื้อนี้นะครับ โอ้ นะครับ ตองห้าครับ <laughs> พ.ศ. ตองห้านะครับ อ่ะ โชคๆ หมานๆ ครับ มื้อนี้ แต่ว่าเลขกุญแจผมมันมี 8 กับ 9 นะครับ <laughs> พี่น้องก็จับใส่กันเบิ่งครับ นี่ 589 895 อ่ะ นี่บ่ได้ใบ้หวยนะครับ เอาเป็นแนวทางครับ โอ้ ให้แต่ถอยขึ้นทันเนาะพ่อเนาะ <laughs> ว่ามันจะได้กลับบ้าน ฮอดบ้านจักก่อนกินข้าวเที่ยงเนาะ นะครับ นี่ก็ นี่พ่อโชเฟอร์เฮาครับ พ่อชัยครับ นี่ <laughs> แต่ว่าทีมงานศิลปินนะครับ ทีมงานอาจารย์นักดนตรีก็ไปกันตั้งแต่ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วครับ ตั้งแต่ผู้จัดเพิ่นประกาศยกเลิกนะครับ ก็เหลือแต่ทีมงานนี่ครับ ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ตอนนี้ ที่ยังเหลืออยู่ตอนนี้นะครับ งานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ แล้วก็คันนี้แหละครับ นี่รถขน <coughs> ที่แรกเพิ่นก็จอดยืนอยู่ตรงนี้เนาะ แต่เพิ่นว่าเพิ่นได้ยกไกล แดนเซอร์ก็เลยว่าให้เอาลงมานี่ พอเอาลงมาเนี่ยครับ เป็นจั่งที่เห็นเนี่ยแหละครับ มันเอาขึ้นบ่ทัน แล้วก็เขาเจ้าเอาของขึ้นมาแล้วมันหนักนะครับ เป็นรถขนลังชุดนะครับ ก็เบิ่งทรงแล้วน่าจะ ถ้ามีบักจกอะมาคอยเตาะออกเตาะออกก็น่าจะพอฟรีขึ้นได้นะครับ นี่บ่ต้องได้ดึงยากนะครับ แต่ว่าอันนี้เบิ่งทรงแล้วน่าจะ เฮ็ดจั่งใดดีครับ <laughs> มันเป็น เนี่ยครับ ที่เมื่อวานผมตกก็ประมาณนี้แหละครับ ขี่ไปก็แน่นๆอยู่นะครับ พอฮอดหม้องมันนี่มันบุ๊บลงเลยครับ นี่ จำทั้งหน้าจำทั้งหลังนะครับ
ข้างหน้าบ่เท่าใดข้างหน้าแน่นอยู่
เออ
ข้างหลังแล้ว ดึงได้เมื่อวานนี่ดึงสองรอบ
เอาดึงแล้วบ่ครับ
สิขึ้นแล้วขาดเชือกมันขาด
นะครับ
ว่าที่เมื่อยังบ่เช้าเมื่อยังมื้อนี้แล้วจ้า ไปมื้ออื่นแล้วจ้า ไปหน้าก็บ่ได้มื้อนี้พุ่นน่ะ
เออ
ก้อนดินมาติล่ะ
เชิดหน้าก็บ่ได้ครับ ข้างหน้ามันสิต่ำนะครับ ถอยหลังได้อย่างเดียวนะครับ
แม่น
พอถอยหลังมามันก็บุ๊บนี่แหละครับ เมื่อวานผมตกอยู่ซื่อนั่นครับ ท้ายรถเครื่องปั่นไฟนะครับ แล่นไปดีๆกันล่ะครับ บุ๊บลงคือกันครับ
มันมีสลิงกันมันมีสลิงมีหยังมันเพิ่นเรียกตีนเลย ไม่ได้อาบ
นั่นเด้ ไปหม่องครัวน่ะ หม่องผมไปกรอกถัง มันเหลือตั้งถังหนึ่งอะ ไปอาบเลย
มีอยู่
บ่
แต่ว่าเชื้อรถกินเหลือยังสิอาบ
อ๋อ เทื่อเดียวเด้อ ครับ เป็นกำลังใจให้กันเด้อครับผม <laughs> เฮ็ด ไอ้ทำงานนี่บ่เมื่อยปานใดนะครับ มันนี่เมื่อยนำเอารถขึ้นนี่แหละครับ
ขึ้นได้ยังไงอยู่นี่ บ่อยากพากเลย
เออ
มาจอยอยู่เนี่ย โอ้ย จังว่า เออ ฝากว่าเอาของออกในที่เมื่อแล้ว
<laughs> อ๋อ จั่งใดก็นะครับ สู้ๆ เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมันเป็นดินเหนียวๆ จั่งใดวะนี่ครับ บอกบ่ถูก ลางหม่องก็แก่นๆ ลางหม่องก็เป็นเนี่ยครับ เป็นประมาณนี้นะครับ นี่ เป็นก็ยังดินเลนๆ จั่งใดบุ ลางหม่องข้างหน้าเป็นทรายนะครับ ถ้ามันสิบุ๊บลงไปนี่ แต่ว่าผมก็เกือบจำเหมือนกันครับ แต่เมื่อวานเนี่ยมันบ่ได้จื้นปานนี้เนาะนะครับ เมื่อวานลงมาบ่ได้จื้นปานนี้ เนี่ยตอนลงไปก็ลงซื่อนี่ไปเลยตอน <laughs> ตืดตืดตืดไปแล้วไปตกบุ๊บเลย <laughs> ท้ายรถเครื่องปั่นนะครับ เอาจั่งใดคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้ทีมงานนะครับ พี่สตาฟทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ ทุกๆท่านนะครับ นี่ ส่งกำลังใจให้กันนะครับ นี่ก็กำลังเริ่มตื่นมาเก็บสิ่งเก็บของครับ เก็บสายไฟนะครับ โอ้ นี่พอดีแล้วผมสิบ่ได้ขาดแคลนนะครับ นี่ชีวิตไม่มีการขาดแคลน
เอาไปส่งเขาได้น่ะ บ่าวเบียร์เอาไปส่งเขาได้
<laughs> เออ เดี๋ยวเอาไปขึ้นคันพุ้นนะครับ คันอุปกรณ์นะครับ
ไปฟังแล้วเก็บเต็นท์แล้ว เก็บเต็นท์แล้วไปเอารถดิ
เออ ออกจากมันเหงา มันเสียไปไสวะ
<laughs> นี่ครับ เมื่อคืนก็ลั่งกันจนนี่เนาะ โอ้ นะครับ นี่รถบ่าวเบียร์ก็จอดอยู่พุ้นล่ะครับ จอดข้างป่านะครับ เมื่อคืนนอนข้างป่านะครับ เอาจั่งใดคลิปนี้นะครับ ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามนะครับ เอา ลากันด้วยภาพมุมสูงบนเวทีนะครับ สาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ